ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้น ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านสาธุชนทั้งหลาย โอกาสต่อนนี้ไป เป็นโอกาสที่จะได้ฟังธรรมะ การฟังธรรมะ เป็นการ จุดเทียนปัญญา เพื่อให้ดวงตาได้สว่างไสว ตาสว่างเพราะแสงไฟ ใจสว่างเพราะแสงธรรม เทียนสว่างเพราะมีคนจุด มนุษย์จะประเสริฐเพราะการฝึกอบรมดี ทำอะไรก็ไม่ดีถ้าไม่มีการพัฒนาจิต ทำอะไรก็ติดถ้าจิตไม่พัฒนา ทำใดก็ไร้ค่าถ้าไม่ปฏิบัติ ทำใดก็มีค่าถ้าปฏิบัติ นี่เป็นหลักเบื้องต้น ที่เราชาวพุทธทั้งหลายควรจะกำหนดเอาไว้ ทีนี้สำหรับธรรมะ ที่จะ นำเสนอท่านทั้งหลายในวันนี้ก็คือว่า ธรรมะจากพระพุทธรูป พี่น้องชาวพุทธ เมื่อเห็นองค์พระ ประธาน ไม่ว่าจะ ใน พระอุโบสถ หรือในโบสถ์ หรือใน พระวิหารหรือวิหาร หรือศาลาการประเรียน เมื่อเห็นแล้วก็จะต้องทำความเคารพ ด้วยวิธีการ กราบ ที่นี้การกราบนั้นมีอยู่สองแบบ กราบเอาบุญ และกราบเอากุศล คนส่วนใหญ่นั้น มักจะกราบประเภทเอาบุญ คือเอาความเป็นสิริมงคล ความ อิ่มอกอิ่มใจปลื้มอกปลื้มใจ ว่าได้กราบได้ ไหว้ สิ่งที่เป็น อุดมมงคล สูงสุด ส่วนน้อย กราบเอากุศล กุศลนี่คือความฉลาด เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกท่าน กราบให้ได้บุญแล้วก็ให้ได้กุศลด้วย กุศลนี่คือความฉลาด พระพุทธรูปท่านให้ธรรมะนะ เอายกตัวอย่างง่ายๆทักษิณาวัตร ทักษิณาวัตรหรือเวียนขวา หรือก้นหอยที่เศียรพระพุทธรูปนะ ท่านสอนธรรมะอย่างดีเลยทีเดียว ท่านสอนว่ายังไง ชีวิตนี้มีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาชีวิตเดี่ยวชีวิตคู่ชีวิตหมู่ชีวิตสังคม ท่านสอนให้รู้จักว่าชีวิตนี้มีปัญหา ปัญหาพาคนให้ฉลาด แต่ว่าคนขี้ขลาดกลัวปัญหา ปัญหานี่แหละทำให้คนเราหมุนเวียน อยู่ในสังสารวัฏ หรือหมุนเวียนอยู่ใน ความเกิดแก่เจ็บตาย ในความสุขในความทุกข์อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นท่านสอนให้เรารู้ นี่คือทักษิณาวัตร สอนให้รู้ปัญหา สูงขึ้นไปหน่อยเป็นกนกเปลว กนกเปลวนั่นคือความร้อน เมื่อปัญหาเกิดขึ้นความร้อนก็ตามมา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาระดับโลกปัญหาระดับประเทศ ปัญหาระดับจังหวัด ปัญหาระดับสถาบันปัญหาระดับครอบครัว แม้ปัญหาส่วนตัว เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดความร้อนใจ เพราะฉะนั้นกนกเปลวนั่นก็คือความร้อน ยอดพระเกศแหลมๆนั่นคือปัญญา ท่านให้ใช้ปัญญาแก้ไขปัญหา อย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้อารมณ์แก้ไขปัญหา ให้ใช้ปัญญาไตร่ตรอง อยู่อย่างมีปัญญาปัญหาไม่มี อยู่อย่างมีปัญญาคือยังไง ยอมอย่างมีเหตุผล อยู่อย่างมีศักดิ์ศรี อย่าอย่างมีประโยชน์อย่างนี้แหละเขาเรียกว่า อยู่อย่างมีปัญญา ทีนี้พระเนตร พระเนตรก็คือตาตาพระพุทธรูป ท่านมองสำรวมมองด้านใน มองดูหัวใจสี่ห้อง ห้องที่หนึ่ง เป็นยังไงห้องที่สองเป็นอย่างไรห้องที่สามที่สี่เป็นอย่างไร สำหรับพี่น้องชาวพุทธ ก็ให้มอง ด้านในมองดูหัวใจของเรา หัวใจของพี่น้องชาวพุทธ ห้องที่หนึ่งห้องพระ พระพุทธคือความรู้พระธรรมคือความดีพระสงฆ์คือความสามัคคี พระมหากษัตริย์คือมิ่งขวัญของชาวไทย นี่มองดูห้องที่หนึ่งเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ห้องที่สองบิดามารดาครูบาอาจารย์ ห้องที่สามพวกพ้องบริวาร ห้องที่สี่ห้องที่เราอยู่อาศัย หัวใจแต่ละห้องเรียบร้อยหรือเปล่า ดีหรือไม่ นี่ เรียกว่า พระเนตรหรือตามองสำรวมมองด้านในมองดูหัวใจตัวเอง พระกันพระกันคือหู หูพระพุทธรูปใหญ่ยาว อันนี้ถ้าเขาสอนธรรมะนะ สอนให้เป็นคนหนักแน่นมีเหตุมีผล อย่าเป็นคนหูเบาเชื่อง่าย พระนาสิกหรือจมูก จมูกเนี่ย ท่านให้ธรรมะ คือความอดทน ความกล้าหาญ ความจริงจมูกทำงานหนักตลอด24 ชั่วโมง ไม่เหมือนตา ตานี่หลับได้ ปากก็หยุดพูดได้ แต่ว่าจมูกเนี่ยทำงานตลอด24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นธรรมะที่จมูก หรือพระนาสิกนั้นก็คือความอดทน ความกล้าหาญ พระโอษฐ์ พระโอษฐ์คือปาก ท่านสอนให้มีเมตตากรุณาต่อกัน พระหัตถ์คือมือ สอนให้รู้จักเสียสละปล่อยวาง อย่างพระหัตถ์หรือมือพระพุทธรูปเนี่ยแบมือ สอนให้ปล่อยให้วางให้เสียสละ ถ้าไม่ปล่อยไม่วางมันก็ไม่ว่าง เมื่อไม่ว่างมันก็ไม่มีความสุข ส่วนพระบาท พระบาทก็ราบเรียบเสมอกัน อันนี้ท่านก็สอนให้มีธรรมะ คือมีจิตเสมอ ไม่เลือกที่รักผักที่ชัง ให้มีจิตเสมอในเพื่อนมนุษย์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น นี่คือธรรมะจากพระพุทธรูป ขอให้ท่านทั้งหลายได้นำไปโยนิโสมนสิการ ศึกษาปฏิบัติตาม กราบพระให้ได้ทั้งบุญทั้งกุศล ท่านทั้งหลายก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกทิพาราติการ จงทุกทุกท่านเทอญ